เรียนรวีด้วยกันนะคะในเช้าวันนี้ ในเช้าวันนี้นะคะเราจะเรียน รวีในพระธรรมสดุดีนะคะบทที่หกสิบหกนะคะ พระธรรมสดุดีบทที่หกสิบหกนะคะถ้าพี่น้องมีพระคัมภีร์หรือว่า มีอะไรก็ได้ที่มีพระคัมภีร์นะคะเปิดเปิดขึ้นมาดูด้วยกันได้นะคะ ให้เราเปิดด้วยกันนะคะในพระธรรมสดุดีบทที่หกสิบหกนะคะ ก็จะอ่านข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ก่อนนะคะข้อที่หนึ่งในในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่บอกว่าแผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระเจ้า จงร้องเพลงสดุดีพระสิริแห่งพระนามของพระองค์จงถวายเพลงสรรเสริญพระสิริของพระองค์จงทูลพระเจ้าว่าพระราชกิจของพระองค์ช่างน่าครั่นคร้ามฤทธานุภาพของพระองค์ก็ใหญ่ยิ่งจนศัตรูจำต้องหมอบราบต่อพระองค์แผ่นดินโลกทั้งสิ้นจะนมัสการพระองค์เขาทั้งหลายจะร้องเพลงสดุดีของ เขาทั้งหลายจะร้องเพลงสดุดีพระองค์ร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ ในข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่สี่นะคะก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนสดุดีทั่วๆไปนะที่ หลายๆครั้งกษัตริย์ดาวิดก็จะเขียนแต่งเพลงสดุดีออกมาแต่งเพลงนมัสการพระเจ้าออกมานะคะ เป็นการนมัสการพระเจ้าเป็นการขอบพระคุณพระเจ้าเป็นการนมัสการถึง ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งข้อที่สี่นะคะบอกว่านมัสการถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำใช่ไหมสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำในแผ่นดินโลกสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงพระราชกิจของพระเจ้าต่างๆนะพูดถึงสิ่งต่างๆที่พระเจ้าได้ทำว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรช่างน่าครั่นคร้ามยิ่งนักนะคะ แล้วก็ในข้อห้านะคะต่อมาในข้อห้า ในข้อห้าบอกว่าจงมาดูพระราชกิจของพระเจ้ากิจการของพระองค์น่าครั่นคร้ามท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลายพระองค์ทรงเปลี่ยนทะเลให้เป็นดินแห้งคนเดินข้ามแม่น้ำไปที่นั่นเราได้ยินดีในพระองค์ ผู้ทรงปกครองด้วยฤทธานุภาพของพระองค์เป็นนิจพระเนตรของพระองค์จับจ้องบรรดาประชาชาติอยู่อย่าให้พวกเขากบฏยกย่องตัวเองนะคะ แล้วก็กษัตริย์ดาวิดได้พูดถึง ในตอนที่พระธรรมอพยพใช่ไหมพูดถึงย้อนกลับถึงพระธรรมอพยพที่พระเจ้าได้นำคนอิสราเอล ข้ามผ่าน ทะเลแดงนะคะพระองค์กษัตริย์ดาวิดได้พูดถึงว่า พระองค์ได้ทรงเปลี่ยนทะเลให้เป็นดินแห้งแล้วก็พูดถึงอีกตอนหนึ่งก็คือในพระธรรมโยชูวานะคะบอกว่าคนเดินข้ามแม่น้ำไปก็คือตอนที่พระเจ้าได้นำโยชูวาข้ามแม่น้ำจอร์แดนใช่ไหมได้เดินข้ามแม่น้ำไปเพื่อที่จะไปยึดในแผ่นดินที่เป็นแผ่นดินพันธสัญญาของพระเจ้านะคะ แล้วกษัตริย์ดาวิดบอกว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงปกครองด้วยพระอานุภาพของพระองค์เป็นนิจพระเนตรของพระองค์ จับจ้องอ่าพระเนตรของพระองค์เฝ้าจับจ้องบรรดาประชาชาติอยู่นะคะ เมื่อเช้านะคะก็ได้ฟังคำเทศอันหนึ่ง ซึ่งนักเทศบอกว่า ซึ่งในเทศบอกว่า พระหัตถ์ของพระเจ้าหรือว่า อ่าเขาเรียกอะไรพระเนตรของพระเจ้าทรงจับจับจ้องอยู่ที่มนุษย์ทุกคนหรือพระหัตถ์ของพระเจ้าทรงอยู่เหนือมนุษย์ทุกคน ซึ่งมันก็ตรงกับพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะบอกว่าพระเนตรของพระเจ้าจับจ้องที่บรรดาประชาชาติอยู่พี่น้อง สิ่งหนึ่งที่เราจะรู้ได้ในพระธรรมตอนนี้ในในข้อนี้ก็คือว่า พระเจ้าทรงเขาเรียกว่าอะไรพระเนตรของพระองค์ทรงจับจ้องเราเป็นการส่วนตัวเป็นรายบุคคลใช่ไหมพระเนตรของพระเจ้าจับจ้องเราอยู่เป็นการส่วนตัวนะคะ ในข้อต่อมาบอกว่า ชนชาติทั้งหลายเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระเจ้าจงให้เสียงสรรเสริญพระองค์เป็นที่ได้ยิน พระองค์ทรงให้เราอยู่ท่ามกลางคนเป็นและไม่ทรงยอมให้เท้าของเราพลาด ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงลองใจข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงถลุงข้าพระองค์ อย่างถลุงเงิน ก็ก่อนหน้านี้นะคะวันก่อนหน้านี้ก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าพระองค์จะ ให้นึกถึงสดุดีข้อไหน ก็ได้อ่านอ่านพระคัมภีร์ไปเรื่อยอ่านสดุดีไปเรื่อยๆแล้วก็ จริงๆก็มาถึงพระคัมภีร์สดุดีในตอนนี้ แล้วก็จริงๆข้อทั้งข้างบนได้มาคำหนึ่งที่ ข้อหนึ่งที่ที่สะดุดแล้วรู้สึกว่า พระเจ้าทรงนำแล้วก็รู้สึกว่าพระเจ้าพูดนะคะก็คือ ในข้อที่เจ็ดนะในข้อที่เจ็ดที่บอกว่า อ่าขอโทษนะคะในข้อที่สิบ ในข้อที่สิบที่บอกว่าข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงลองใจข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ทรงถลุงข้าพระองค์อย่างถลุงเงิน พี่น้องในบางครั้งสถานการณ์ในชีวิตของเรามันมาถึงจุดมันมาถึงเวลาไม่ใช่มาถึงจุดมาถึงเวลาที่ เป็นเวลาแห่งการถลุง ก็เชื่อว่าชีวิตของเราทุกคนมันมีเวลาที่เขาเรียกว่าเวลาแห่งการถลุงและก็เชื่อว่า เวลาแห่งการถลุงในชีวิตของเรามันไม่ได้แค่ครั้งเดียว ก็ไปอ่านไปหาไปหาข้อข้อมูลนะคะว่าถลุงถลุงมันคืออะไร ถลุงมันคือการที่ เขาเอาเขาเรียกว่าอะไรมันมันเป็นเหมือนขี้แร่ใช่ไหมขี้แร่เอามาแบบผ่านความร้อนที่เป็นความร้อนสูง แล้วเพื่อที่ขี้แร่เนี่ยมันจะลอยขึ้น แยกระหว่างเขาเรียกว่าเงินกับขี้แร่เนี่ยออกมาเพื่อที่จะเอาไอ้ตัวเงินที่แบบว่าเป็นเงินเงินบริสุทธิ์หรือว่าเงินชั้นดีเนี่ยเอาออกมาใช้ได้ พี่น้องให้เรารู้อย่างหนึ่งว่าถ้าชีวิตของเรากำลังเจอการถลุงแสดงว่าเรากำลังเป็นเงินชั้นดี ที่พระเจ้ากำลังจะเอาขี้แร่บางอย่างในชีวิตของเราออกไป ก็เชื่อว่าทุกคนมีปัญหามีวิกฤตมีเขาเรียกว่าอะไรมีสิ่งที่เราต้องเผชิญมีสิ่งที่เราต้องกลับใจบางครั้งการถลุงมันเป็นการเผา บางครั้งก็ชอบคำนี้ว่าตอนที่เราไปอบรมเรียกว่าไปอบรมเกี่ยวกับธุรกิจร้านอาหาร เขาก็พูดถึงว่า ให้เราดูปัญหาในร้านอาหารนะดูปัญหาในร้านอาหารดูนู่นนี่ แล้วสิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่า บางครั้งปัญหาใหญ่ที่สุดในร้านอาหารของเราไม่ใช่อะไรคือเจ้าของร้านเอง บางครั้งปัญหาในชีวิตของเราหรือว่า สิ่งที่ถ่วงเราหรือว่าสิ่งที่ไม่สามารถนำเราไปไกลมากกว่านี้ได้ก็คือตัวตนของเรานี่แหละ ซึ่งพระเจ้าจะต้องนำเรามาสู่การถลุงหรือการ เขาเรียกว่าผ่านไฟที่เป็นไฟที่ร้อนเพื่อที่เราจะฆ่าตัวตนอะไรบางอย่างในชีวิตของเราบางครั้งมันเป็นทัศนคติของเรามันเป็นความเชื่ออะไรบางอย่างของเราที่มันไม่สามารถนำเราไปสู่เขาเรียกว่าพระสัญญาของพระเจ้าจริงๆได้ ก็มาได้ถึงในสิ่งที่ดาวิดได้พูดถึงนะนะคะในในข้อที่ตอนต้นที่บอกว่าพระเจ้าได้พูดถึงดาวิดได้พูดถึง พระธรรมอพยพนะที่ พระเจ้าได้นำชนชาติอิสราเอลหรือว่าโมเสสเนี่ยมาจริงๆโมเสสเขาเดินแล้วนะเดินผ่านไปแล้วจริงๆแผ่นดินคานาอันกับอียิปต์มันไม่ได้ไกลกันขนาดนั้นเลยมันมันแค่แบบนิดเดียวอ่ะจริงๆมันไม่ได้จำเป็นเดินอ้อมหรือว่าไม่จำเป็นต้องเดินไกลกันขนาดนั้น แต่ว่าพระเจ้าพระคัมภีร์ได้พูดชัดเจนว่าพระเจ้าได้นำโมเสสเข้ามาสู่ ในที่ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรยืนอยู่หน้าทะเลใช่ไหมยืนอยู่หน้าทะเลแล้วก็ด้านหลังก็เป็นรถรบ พี่น้องครับบางครั้งมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร พระคัมภีร์พระคัมภีร์ต่อตอนที่ต่อจากข้อที่สิบนะคะได้บอกว่า ตอนที่ต่อข้อที่สิบนะคะ บอกว่าพระองค์ทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายเข้ามาในข่ายพระองค์ทรงวางความทุกข์ยากไว้บนหลังข้าพระองค์ ก็ยังเชื่อว่าพระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าที่ ผิดแล้วลงโทษผิดแล้วตี แต่ก็เชื่อว่าทุกครั้งที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดความทุกข์ยากลำบากหรือเกิดปัญหาอะไรหรือบางคนเกิดคนนั้นผิดใจกับเราคนนี้ไม่เข้าใจเราหรือว่าเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา มันเป็นการที่มันเป็นเหมือนกระจกแผ่นใหญ่แผ่นหนึ่งที่กำลังตั้งขึ้นและให้เราเห็นตัวเอง บางครั้งเราอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้อ๋อ อยู่กันมาตั้งนานเอาเป็นคนอย่างนี้เองเหรอ ไม่ใช่คนอื่นนะตัวเรานี่แหละอยู่กันมาตั้งนาน อยู่มาสามสิบปีอ๋อเราเป็นคนแบบนี้เองเหรอเราเป็นคนชอบคิดแบบนี้เหรอเราเป็นคนคิดกับคนอื่นแบบนี้เหรอพี่น้องบางครั้งเราก็ไม่รู้จักตัวเอง บางครั้งเราก็ไม่เห็นตัวเองเราเป็นคนคิดลบอย่างนี้เพราะมันมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นทำให้เราแบบได้เห็นตัวเองเป็นกระจกที่ส่องให้เราเป็นกระจกบานใหญ่ที่ส่องให้เราเห็นว่าอ๋อ เราเป็นคนที่กลัวนี่น่ะ เราเป็นคนคิดลบนี่น่ะเราเป็นคนไม่มีความเชื่อนี่น่ะ พี่น้องพระเจ้าอยากจะอวยพรเรา ก็ยังคงเชื่ออย่างนี้ว่าพระเจ้ารักเราพระเนตรของพระองค์ยังคงจับตาอยู่เหนือชีวิตของเราแต่ละคน และพระองค์อยากจะนำเราเข้าไปสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาของพระเจ้า พระเจ้าได้นำชนชาติอิสราเอลได้นำชนได้นำโมเสสได้นำคนอิสราเอลทั้งหลายมายืนอยู่ที่หน้าทะเล ให้เขามาถึงจุดที่เขารู้ว่าเอ้ยชีวิตของเขาอ่ะ มันต้องมีพระเจ้า ชีวิตของเขาไม่สามารถจะก้าวข้ามผ่านเขาเรียกว่าอะไรอุปสรรคหรือก้าวข้ามผ่านทะเลใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าเขา แต่ว่าเมื่อโมเสสได้ยกเท้าขึ้นและทะเลนั้นแหวกออก ชนชาติอิสราเอลทั้ง หลายหลายล้านคนหลายคนได้รับรู้ว่า พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่มีฤทธานุภาพยิ่งใหญ่สูงสุดและพระองค์ทรงเป็นผู้นำเขาออกจากดินแดนอียิปต์เข้าสู่ดินแดนพันธสัญญา บางครั้งปัญหาหรือว่าทางตันอะไรบางอย่างมันนำเราสู่ที่เราจะรู้ว่าที่เราจะตระหนักและเข้าใจจริงว่าอ๋อ พระเจ้าเป็นพระเจ้าของเราสินะ ในในเวลาที่ได้ได้อ่านนะหรือว่าก็ได้สอนวิชาสำรวจพระคัมภีร์มันเป็นอะไรที่ดีมากมันเป็นเหมือนกันที่แบบได้ remind remind เรื่องของพระเจ้าตลอดได้ remind สิ่งต่างที่พระเจ้าได้ตลอด ทุกครั้งนะทุกครั้งที่พระเจ้าจะอวยพรว่าเป็นใครก็ตามอับราฮัมอิสอัคยาโคบโยเซฟใครก็ตามเขาจะมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่เขาจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรยอมจำนนต่อพระเจ้า นั่งลงกับพระเจ้าแล้วบอกพระเจ้าว่าใช่จริงๆแล้วพระเจ้าเป็นพระเจ้าของเขา พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ไม่ใช่ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ไม่ใช่เป็นแค่พระเจ้าในที่คนอื่นเล่ามาหรือว่าพระเจ้าที่เป็นพระเจ้าของบรรพบุรุษของเขาเท่านั้น แต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เป็นส่วนตัวในชีวิตของเขา ก็เชื่อว่าในหลายๆครั้งปัญหาอุปสรรคมากมายที่ได้เข้ามาในชีวิตของเรามันเพื่อทำให้เรารู้ว่าเออพระเจ้าเป็นพระเจ้าในชีวิตของเราจริงๆเราได้มีประสบการณ์กับพระเจ้าเมื่อเรามาถึงทางตันแล้วเราเห็นพระเจ้าทรงแหวกทะเลเราได้เห็นว่าใช่พระเจ้ายังเป็นพระเจ้าที่ยังทรงพระชนอยู่พระองค์ยังคงช่วยเราและพระองค์ยังคงสถิตอยู่กับเรา ในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับในบทในบทออกมานะ มันดูแบบมันดูเหมือนแบบสถานการณ์มันเลวร้ายมากทุกอย่างมันโหดร้ายมากบอกว่าพระองค์ทรงให้คนพระองค์ทรงให้คนขับรถรบแล่นทับศีรษะของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ข้าพระองค์หลายจะต้องลุยน้ำลุยไฟแต่พระองค์ยังทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายมาสู่ที่กว้างใหญ่ ทุกการถลุงหรือว่าทุกการเขาเรียกว่าอะไรความยากลำบากอะไรบางอย่างมันเป็นเหมือนการที่เราจะถูก เขาเรียกว่าอะไรกระเถิบหรือถูกยกขึ้นในฝ่ายวิญญาณหรือยกขึ้นในบรรยากาศรอบนอกของเรานะคะให้เรารู้อย่างหนึ่งว่าที่ตอนนี้เรากำลังเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากหรือว่าเผชิญกับ เราต้องไล่ทำเรื่องนี้มานานมากหรือว่าเราจะต้องแบบเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตของเราหรือเราจะต้องแบบแก้อะไรบางอย่างในชีวิตของเราพี่น้องให้เรารู้และเราเชื่อว่าพระเจ้ากำลังนำเราไปสู่ดินแดนที่กว้างใหญ่มากขึ้นเมื่อพระเจ้าจะขยายอะไรบางอย่างในชีวิตของเราสิ่งหนึ่งก็เชื่อว่าพระเจ้าจะขยายใจของเราก่อน เมื่อใจเราแคบใช่ไหมเมื่อใจของเรามันเล็ก พระเจ้าเทพระพรใหญ่ลงมาทุกอย่างมันล้นออก แล้วสิ่งที่ก็พูดในในเวลาที่เราสอนสอนสำรวจพระคัมภีร์ตลอดเวลาว่าพระเจ้าพระเจ้าที่ไม่เสียของ เมื่อพระองค์รู้ว่าสิ่งภาชนะของเราหรือว่า ไอตัวรับของเราเนี่ยมันเล็ก พระองค์จะต้องขยายก่อนด้วยปัญหาด้วยคนหรือด้วยอะไรก็ตามที่เข้ามากระแทกเราทำให้เราแบบว่า ระคายเคืองแล้วเราขยายออกได้ ก็เชื่อว่าพระเจ้าไม่ได้ส่งปัญหามาเพื่อฆ่าเราแต่พระองค์ส่งปัญหามาเพื่อให้เราเข้มแข็งและเติบโตมากขึ้นทุกการถลุงทุกปัญหาทุกสิ่งต่างๆในชีวิตของเรามันนำเราไปสู่แผ่นดินใหญ่เหมือนที่เหมือนที่กษัตริย์ได้บอกว่า พระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าพระองค์ได้นำชนชาติอิสราเอลพระองค์ได้นำชนชาติของพระเจ้าข้ามผ่านทะเลข้ามผ่านแม่น้ำจอร์แดน เพื่อที่พวกเขาจะรู้ว่าพระเจ้ายังคงเป็นพระเจ้าที่เหมือนเดิมวันนี้วันนี้และสืบไปเป็นนิจพี่น้องครับบางครั้งเรามีประสบการณ์พระเจ้าแค่อ๋อพระเจ้าที่ฟังเขาเล่ามาพระเจ้าที่เป็นคำพยานของคนอื่นพระเจ้าที่เป็นคำพยานของพ่อแม่เราพระเจ้าเป็นคำพยานของพี่เลี้ยงเราพระเจ้าที่เป็นคำพยานของคนนั้นคนนี้ในชีวิตของเราคำพยานมันดีมากทำให้เราเกิดความเชื่อแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจและเกิดความเชื่อมากกว่าคำพยานก็คือการที่เรามีประสบการณ์กับพระเจ้าด้วยตัวเอง ก็เชื่อว่าถ้า มีคนหนึ่งได้รักษาโรคเจ้าแล้วมีคนบอกว่าโอ้พระเจ้าไม่รักษาโรคแล้วพระเจ้าไม่ทำการอัศจรรย์แล้วเราจะเชื่อไหมใช่ไหม เราเห็นกับตาเรารู้ว่าพระเจ้ารักษาโรคถ้ามีคนหนึ่งเชื่อเห็นการช่วยกู้ของพระเจ้าในด้านการเงิน แล้วมีคนบอกโอ้พระเจ้าจะปล่อยให้เราตายพระเจ้าจะไม่เลี้ยงดูเรา คนนั้นจะเชื่อไหมคะ ใช่ไหมเพราะเราเห็นว่าพระเจ้าทำอย่างนี้ในชีวิตของเราเราสิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของเรามันหนักแน่นและมั่นคงมากกว่าสิ่งที่เราได้ยินมา หลายครั้งพระเจ้าจึงต้องนำ อิสอัคพระเจ้าจึงต้องนำอับราฮัมพระเจ้าจึงต้องนำยาโคบมาถึงจุดที่การรู้เรื่องพระเจ้าก็ดีแต่สิ่งที่ดีมากกว่าการรู้เรื่องพระเจ้าคือการที่เราได้มีประสบการณ์กับพระเจ้า การที่เราได้มีประสบการณ์ส่วนตัวกับพระเจ้า และในหลายครั้งในเวลาที่เราสุขสบายดีนะแต่สิ่งที่ดีกว่าคือในเวลาที่เรา เจอปัญหาอะไรบางอย่าง แต่ก็เชื่อว่าทุกครั้งที่เราเจอปัญหาเราจะโตขึ้นเราจะขยายมากขึ้นเราจะพร้อมจะรับสิ่งใหม่มากขึ้นพี่น้อง เมื่อเราเจอปัญหาสิ่งที่สิ่งที่เราทำคือ ก็ได้ฟังคำเทศน์หนึ่งมีมีอยู่ ช่วงเวลาหนึ่ง ที่ก็ไม่สามารถว่าเขาเรียกว่าอะไรเรารู้สึกท้อแท้ใจรู้สึกขมขื่นใจรู้สึกสงสารตัวเองทำไมเราต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ทำไมเราต้องมาเจอ วิกฤตแบบนี้ทำไมเราต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้เราเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่ก็ได้ฟังคำเทศหนึ่งเขาเทศถึงเรื่องของโยเซฟ โยเซฟ โยเซฟ เรารู้เรื่องราวของโยเซฟดีใช่ไหมคะโยเซฟถูกถูกขายใช่ไหมถูกขายไปอยู่ที่บ้านของโปติฟาถูกขายเสร็จปุ๊บไม่พอถูกติดคุกต่างหากไปติดคุกติดคุกเสร็จปุ๊บ คนที่แบบ ไปทำนายฝันให้ก็ลืมอ้าวทุกอย่างเหมือนแบบมันดิ่งดิ่งลงเหวหมด แต่ว่าเมื่อโยเซฟได้รับการเขาเรียกว่าอะไรได้รับการยกชูสิ่งที่โยเซฟ ทำคือเขาตั้งชื่อลูกเขาชื่อลูกคนแรกของชื่อลูกคนแรกของโยเซฟก็คือมนัสเส มนัสเสแปลว่า แปลว่าโนเอลไม่ใช่ มนัสเสแปลว่าลืมความทุกข์ คนที่สองชื่อเอฟราอิมนะคะเอฟราอิมแปลว่าอะไรคะ เอฟราอิมแปลว่าผลสองเท่า มนัสเสแปลว่าลืมความทุกข์เอฟราอิมแปลว่าผลสองเท่า แล้วก็คำอธิบายในภาษาฮิบรูก็คือแบบประมาณว่าพระเจ้าได้อวยพร อวยพรเขาในแผ่นดินนี้ให้มีผลเจริญรุ่งเรืองถึงสองเท่า โยเซฟควรจะเป็นคนนั้นแหละที่สงสารตัวเองที่สุด เพราะชีวิตของเขามันไม่ได้ไม่มีคำว่ายุติธรรมอยู่ในชีวิตเลย ทุกสิ่งที่เขาเผชิญมาทุกสิ่งที่เขาได้เจอมันไม่ใช่อะไรที่เขาได้เลือกเองเลย สิ่งนี้มันมันแทงเข้ามาในใจของแกว่า ใช่ ถ้าให้เราเลือกเองเราก็ไม่เลือกหรอกใช่ไหม ถ้าเราถ้าให้เราเลือกว่ามี choice A อยู่บนความสะดวกสบาย choice B เจอปัญหาแกว่าเชื่อว่าทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะเลือก choice A ใช่ไหมคงไม่มีใครแบบว่า โอ้รู้สึกชีวิตอยากจะเจอปัญหาบ้างจังเลยอะไรเงี้ย ก็เชื่อว่าทุกคนจะเลือก choice A หมดอยู่บนความสะดวกสบายไม่มีใครอยากจะเจอปัญหาไม่มีใครอยากจะผิดใจกับเพื่อนร่วมงานไม่มีใครอยากจะต้องมานั่งอธิษฐาน ต่อสู้ปล้ำสู้หรือว่าไม่มีใครอยากจะเจอเรื่องราวที่ทำให้เราต้องทุกข์ใจ แต่ก็เชื่อว่าทุกปัญหาหรือว่าทุกสิ่งที่เราไม่ได้เลือกเองมันเป็นพระคุณของพระเจ้า ก็เชื่ออย่างนี้ว่าก็ได้เห็นตั้งแต่เชื่อพระเจ้ามาจนถึงตอนนี้เกือบจะยี่สิบปีละ ก็เห็นทุกครั้งว่าในเวลาที่เราแบบพระเจ้านำเราไปสู่เหตุการณ์อะไรบางอย่างหรือปัญหาอะไรบางอย่าง มันทำให้เราเติบโตขึ้นมันทำให้ความเชื่อของเราเข้มแข็งขึ้นมันทำให้เรารู้จักพระเจ้ามากขึ้นมันทำให้เรารู้ว่าอ๋อคำว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่เป็นไงคำว่าพระเจ้าเลี้ยงดูเราไงคำว่าพระเจ้าเป็นผู้รักษาเราเป็นยังไงคำว่าพระเจ้าจัดเตรียมเป็นยังไงมันไม่ใช่ความรู้หัวของเราว่ามันเป็น เป็นประสบการณ์ในชีวิตของเราคำว่าพระเจ้ารักเรามันเป็นยังไงพี่น้อง สิ่งที่โยเซฟเป็นคือ เขาเขาใช้คำว่า refocus โยเซฟไม่ได้จดจ่ออยู่ว่าเขาโดนขายมาเขาโดนทำไม่ยุติธรรมกับเขาพี่น้องไม่ยุติธรรมกับเขา คนต่างๆไม่ยุติธรรมกับเขาโปทิฟาร์ไม่ยุติธรรมกับเขา โยเซฟไม่ได้มองสิ่งเหล่านี้เลยโยเซฟมองว่าพระเจ้านำเขามา และเมื่อถึงเวลาที่พระเจ้าจะยกชูเขาพระเจ้าอวยพรเขาเป็นสองเท่าพระเจ้าทำให้เขาลืมความทุกข์ยากลำบากในชีวิตของเขา ในบางครั้งเราต้อง refocus พี่น้องเราต้อง refocus ว่า ใช่ปัญหาที่เราอยู่เนี่ยมันคือปัญหาเราปฏิเสธไม่ได้หรอกว่ามัน มันไม่ใช่ปัญหา แต่เราต้อง refocus เราต้องมองว่าพระเจ้ากำลังนำเราไปสู่ ขั้นหนึ่งของชีวิตพระเจ้ากำลังนำไปสู่อะไรบางอย่างที่ดีถ้าเราถ้าเราเจอปัญหากับเพื่อนร่วมงานทำไมคนนี้มันเป็นคน toxic จังเลยมันเป็นคนมันเป็นคนไม่ดีเลยมันเป็นคนพูดจาแบบไม่เข้าหูเลยหรือว่ามันเป็นคนพูดจาแบบแย่ๆตลอดเวลาพี่น้องให้เรา refocus ของเราให้เราแบบขอพระเจ้าที่เราจะมองบวกได้ ก็ไม่สามารถไปบังคับใครแบบเอ้ยมองบวกนะ คิดบวกนะหรือว่าต้องไปแบบทำงานอะไรเดิมๆซ้ำๆหรือเราต้องแบบ เหมือนอ่ามี มีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาชื่อดรวิทย์เขาไม่ได้เป็นคนเชื่อพระเจ้านะแต่ว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่แบบมองบวกมากเป็นคนที่แบบว่า เออก็ยังอธิษฐานเลยแบบโอ้พระเจ้าอยากให้อยากให้เราอยากให้ตัวแกได้เป็นคนบวกแบบแบบผู้ชายคนนี้ทั้งที่เขาไม่ได้มีพระเจ้านะ เขาเกิดมาในสภาวะที่ตอนนั้นเขาเป็นวัยรุ่นแล้วครอบครัวเขาเป็นที่ แล้วครอบครัวของเขาเนี่ยเจอสภาวะต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งในสมัยนั้นก็คือเป็นสภาวะล้มละลายใช่ไหมสภาวะล้มละลายบ้านเขามีหนี้สินมากมายพ่อเขาโทรบอกว่า พ่อส่งเงินให้ไม่ได้แล้วลูกว่าเศรษฐกิจครอบครัวของเรา มันพังละครอบครัวของเราไม่มีเงินละพ่อส่งเงินให้ได้ละ หลังจากนั้นเขาก็คิดว่าโอ้ทำไมเขาต้องมาเจออะไรแบบนี้เขามาอยู่ที่อังกฤษแล้วมาเรียนที่อังกฤษแล้วเขาจะทำยังไงต่อเขาแบบเคว้งมากตอนนั้น เขาก็เลยคิดว่าเอ้ยทุกปัญหามันต้องมีทางออกวะ เขาก็เลยไปเขาก็เลยไปตอนนั้นเขาเรียนไม่แน่ใจว่าเรียนเกี่ยวกับการตลาดหรือสักอย่าง เขาก็เลยไป ไปไปทำงานที่หนึ่งเป็นสำนักสำนักพิมพ์ที่เป็นสำนักพิมพ์ของประเทศไทยที่ไปตั้ง เขาเรียกว่าไปตั้งทำข่าวอยู่ที่ต่างประเทศเขาก็เลยเข้าไปแล้วก็ได้ได้เริ่มทำงานที่นั่นเขาก็เริ่มทำงานที่นั่นเริ่มทำงานที่นั่น แล้วเขาก็ย้ายย้ายงานย้ายงานพอทำงานไปที่สักพักหนึ่งสำนักพิมพ์ที่นี่ก็เจอวิกฤตต้มยำกุ้งเหมือนกันบอกเออทนไม่ไหวแล้ววิทย์ต้องต้องออกแล้วแหละว่าเราเราไม่สามารถแบกค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้แล้ว เขาก็เลยไปเขาก็เลยมีโอกาสที่จะไปทำงานกับคนที่เป็นอิตาลีเออทำงานเกี่ยวกับข่าวกีฬาอีกอีกที่หนึ่งที่เป็นอิตาลี เขาบอกว่าคุณรู้ไหมว่าผมไม่เคยมองปัญหามันคือปัญหาในชีวิตของผม เขาบอกว่าผมมองว่าทุกปัญหาที่เข้ามาในชีวิตของผมทุกการตกงานทุกการถูกเลเยอท์ถูกเอาออกมันคือมันคือโอกาสใหม่ที่ผมจะได้เจอสิ่งใหม่ทุกวันนี้เขาเป็นคนที่พูดได้ห้าภาษา เพราะเขาทำงานที่นี่ปุ๊บโดนออกไปอยู่ที่อื่นอีกไปอยู่ที่นี่ปุ๊บโดนออกไปอยู่เหมือนย้ายประเทศไปเรื่อยๆมันเลยทำให้เขาพูดได้ห้าภาษาแล้วพอเขากลับมาประเทศไทยปุ๊บ skill ด้านภาษาที่เขาทั้งหมด เป็นสิ่งที่ทำให้เขาเรียกว่าอะไรบริษัทหลายบริษัทอยากจะได้ตัวเขามากเพราะว่ายิ่งเราพูดภาษาเยอะได้เท่าไหร่ใช่ไหมคนยิ่งอยากได้เราเพราะว่าทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกับคนอื่นได้ง่ายมากขึ้น บางครั้ง skill หรืออุปสรรค เออ skill หรือว่าความสามารถอะไรบางอย่างมันผ่านมันมาพร้อมกับไฟนี่แหละ ความอดทน ทำทำให้เราอดทนได้มากขึ้นหรือว่าความสามารถอะไรบางอย่างที่มามาอยู่ในชีวิตของเรามันมาพร้อมกับปัญหาอะไรบางอย่าง พี่น้องในเช้าวันนี้ให้เรา ยึดคำนี้ด้วยกันว่า refocus ให้เรา refocus ด้วยกันไม่ว่าปัญหาของก็เชื่อว่าปัญหาของพี่น้องแต่ละคนมันแตกต่างกันหรือว่าสิ่งที่เราเผชิญมันแตกต่างกันบางคนเราอาจจะไม่ได้เผชิญปัญหาที่หนักอะไรมากมายแต่ให้เรารู้ว่าเมื่อเราสามารถ refocus ได้ ต่อให้มันเป็นปัญหาที่เท่าช้างแต่ถ้าเรา refocus ได้ปัญหามันจะเป็นเท่ามดใช่ไหม แล้วมันจะเป็นตัวที่ผลักดันเราให้เรามีความสามารถหรือมี skill ที่มากขึ้นด้วยในเช้าวันนี้ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงนำเราขอพระองค์ทรงปรับแต่งความคิดของเราใหม่พระองค์เจ้าค่ะ ถ้าสายตาของเราความคิดของเราทัศนคติของเรามันเป็นสิ่งที่ลบขอเจ้านำเราพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ลิดความคิดลบทั้งหลายออกไปจากชีวิตของเรา ถ้ามีความกลัวอะไรบางอย่างในชีวิตของเราข้าพระองค์สั่งทำลายในนามพระเยซูเลยนะคะขอพระยาของพระเจ้าให้เราเปิดมุมมองของเราเปิดสายตาของเราใหม่ให้เราเห็นความจริงของพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะให้เราเห็นหนทางใหม่ให้เราเห็นแผ่นดินใหม่พระเจ้าจะนำเราเข้าไปพระเจ้าค่ะ ขอพระองค์สถิตอยู่กับเราทุกคนสถิตอยู่กับพี่น้องของเราทุกคนเราขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน